หมดยุคที่มองว่าดาราขายของคือดาราที่ตกอับแล้วสำหรับโก้ธีรศักดิ์ที่ล่าสุดวันนี้ ยี่สิบ มกราคม หกแปด ได้ออกมาเปิดใจถึงหลายๆคอมเมนต์ชอบบอกว่าตนนั้นหายหน้าหายตาไปจากวงการหรือแม้แต่การผันตัวมาเป็นพ่อค้าคือดาราตกอับไม่มีงานในวงการกว่า สามสิบ ปีที่ขายของมาตนเป็นคนที่อยากทำอะไรด้วยตัวเองอยู่แล้วและครอบครัวก็ขายของมาตลอดไม่เคยอายที่ต้องบอกคนอื่นว่าบ้านขายก๋วยเตี๋ยวทั้งๆที่ตัวเองเป็นคนมีชื่อเสียงเพราะการทำมาหากินแบบนี้ทำให้มีทุกวันนี้ตอนนี้ก็ผันตัวมาจับธุรกิจหลายทางไม่ว่าจะมีแบรนด์สินค้าเป็นของตัวเอง หรือแม้แต่การรับจัดงานต่างๆส่วนงานในวงการก็ยังมีอยู่ตลอดไม่เคยหายไปไหนคนที่มาถามว่าหายหน้าไปไหนก็ต้องถามกลับไปว่าคุณดูทีวีล่าสุดเมื่อไหร่เพราะถ้าดูก็จะเห็นเราอยู่แล้ว สุดปังโก้ธีรศักดิ์น้ำหนักลด ยี่สิบ กิโล ส่วนล่าสุดที่ลดน้ำหนักเกือบ ยี่สิบ กิโลกรัมจนได้หุ่นปังกลับมาโก้ก็ต้องบอกว่าจริงๆก่อนหน้านี้ไม่เคยลดได้เลยเพราะเป็นคนที่ติดกินจุกจิกมากน้ำหนักพุ่งอยู่ตลอดจนรุ่นพี่ในวงการพูดว่าไม่ลองลดหน่อยหรือจึงตัดสินใจลดน้ำหนักจนได้หุ่นในแบบปัจจุบัน ส่วนล่าสุดที่ไปเปิดใจในรายการดังว่าตนมีแฟนคนแรกในวงการอย่างนุกสุธิดาก็ทำเอาหลายคนฮือฮาว่าทั้งคู่เคยคบกันจริงหรือไม่งานนี้ก็เปิดใจว่าเมื่อก่อนด้วยเราไม่กล้าเปิดเผยตัวเองแล้วที่บ้านจะห่วงมากพอบอกว่ามีแฟนเป็นผู้หญิงที่บ้านจะปล่อยให้ไปเที่ยวได้แต่ความจริงๆคือแค่บอกไปว่าเป็นแฟนกันเฉยๆกับนุกเหมือนโตมาด้วยกันตลอดมีอะไรก็ support ซึ่งกันและกันถ้าถามว่าคบกันจริงไหมก็ต้องตอบกว่ามันคือผีเห็นผีอย่าไปเชื่อการตลาดแต่ตอนนี้เรื่องนุกที่บ้านก็ยังไม่รู้อย่างเราโตมาในยุคที่ แอล จี บี ที คิว ยังไม่ถูกยอม รับเมื่อก่อนต้องทำตัวนิ่งๆพูดน้อยๆให้หลายๆคนเชื่อว่าเป็นผู้ชายจริงๆแต่ปัจจุบันโลกมันเปิดกว้างแล้วเพราะเด็กรุ่นใหม่ๆเขากล้าที่จะเปิดมากขึ้นรวมไปถึงสมรสเท่าเทียมที่เกิดขึ้นแล้วถือเป็นเรื่องราวดีๆอยากจะบอกทุกคนกระเทยก็เป็นคนเหมือนกันใน Entertain